สวัสดีครับ โอเยสนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม เอ่อจะพาไปในย่านไทยทาวน์นะฮะ จะเข้าควีนซะหน่อยนะครับ จะไปหาอะไรกินสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ผมจะได้อะไรมากินบ้างในย่านไทยทาวน์ ไปครับ เดี๋ยวรอรถไฟกัน นั่งรถมานานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อน ไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ โอเค น่าจะทางนู้น แถวนี้นะ คนไทยเยอะมากๆนะครับ ก็เยอะกว่าทุกที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนี้นะครับ นี่นะ พาต้าไทยมาร์เก็ตเนี่ยนะฮะ ไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้างแพงนะ ไปครับคิดตังค์ครับ โอเคนะครับ ผมซื้อไปหมดไปประมาณ เอ่อ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เก้าร้อยสามสิบบาทประมาณนี้นะฮะตอนนั่งรถมานานมากๆนะ ผมนั่งรถมาชั่วโมงกว่าๆกว่าจะมาถึงมาซื้อของประมาณสิบนาที <laughs> ก็ไปเดี๋ยวไปดูนะฮะ นั่งรถกลับอีกชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเลยว่าผมได้อะไรมาบ้าง ไปครับไปเจอกันที่บ้านครับโอเคครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ในราคา เก้าร้อยสามสิบ บาท หมดไป สามสิบเอ็ด เหรียญนะฮะ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ปาท่องโก๋ นี่นะครับ มีนมแถมมาด้วยนะครับ ปาท่องโก๋หนึ่งถุง เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีกี่ชิ้น โอ้ แกะยากว่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ ในราคา ห้าเหรียญนะฮะ ห้าเหรียญ ห้าชิ้น ร้อยห้าสิบบาทไทยนะครับ นี่ครับ ผ่านไปหนึ่งอย่างครับ ปาท่องโก๋ อย่างที่สอง เอแคร์ นะครับ เอแคร์ ราคาหกเหรียญนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไทย อ่า อย่างที่สามนะครับ อะไรเนี่ย ตะโก้ ขนมตะโก้ มีแบบ มี อะไรวะ ข้าวโพด มีข้าวโพดอยู่ข้างในด้วยนะฮะ ในราคา สี่เหรียญนะครับ เท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับ มี ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ราคา เจ็ดจุดห้าศูนย์ เหรียญนะฮะ เจ็ดจุดห้า เหรียญนะครับ เจ็ดจุดห้า ก็เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยกว่าบาท นี่นะฮะ มะม่วง มีอยู่ มะม่วงหนึ่งลูกนะฮะ ข้าวเหนียวหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็มี น้ำกะทิ สองร้อยกว่าบาทนะครับ คิดเป็นเงินไทยนะ แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นข้าวนะครับ ข้าวผัดกะเพรา กะเพราหมูบวกปลาหมึกนะฮะ แปดจุดห้า เหรียญนะครับ นี่ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ ประมาณนั้นนะฮะ สองร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ หนึ่งกล่องนะครับ รวมไปเสร็จนะครับ ประมาณ หมดไป เก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ <laughs> ได้มาแค่นี้นะครับ ได้มาแค่นี้ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็ผมว่าสัก อ่า อันนี้ให้เลย กะเพราหมูเนี่ย ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ห้าสิบบาท อันนี้ให้เลย มะม่วงเนี่ย ห้าสิบบาท เป็นหนึ่งร้อยนะ อันนี้ให้เลย สาม ยี่สิบบาทปะ เป็นร้อยยี่สิบ อ่ะ เอแคร์อีกสัก สามสิบบาท อ่ะ เป็นร้อยห้าสิบ ปาท่องโก๋นี่ไม่เกิน ยี่สิบบาทนะครับ เป็นร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าอยู่บ้านเราก็ไม่น่าจะเกิน ร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ ที่นี่ คิดเป็นเงินไทยนะ เก้าร้อยสามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยว่าอร่อยไหม ขอลองหน่อยนะฮะ ลองปาท่องโก๋ก็เลยอยากกินนะครับ เดี๋ยวข้าวเอาไว้ค่อยกินทีหลัง กินของหวานก่อนเลย ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อกี้ อืม เหนียว สงสัยเขาทอดไว้นานแล้วครับ <laughs> ผมว่าน่าจะตั้งแต่เช้าเลยมั้ง แต่ก็ยังพอกินได้นะ เหนียวแต่ว่ายังกินได้อยู่ มา นมก็ดูแล้วเป็นนมราคาถูกอ่ะ อืม ก็ถือว่าอร่อยนะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมยังไม่เคยกินปาท่องโก๋นะ นี่คือครั้งแรกของผมที่กินปาท่องโก๋ เอาไปต่อครับ อือหือ ก่อนหมดปาก เหนียว เอามาลองเอแคร์กันนะฮะ โอ้ย ชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ไส้นี่ทะลักครับ อืม ผมกินนมหวานมาเมื่อกี้แล้วมากินนี่ไม่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ แต่ว่าอร่อย อร่อยมากครับ นี่อันนี้ให้ สิบคะแนนให้สิบคะแนนเลยนะฮะ เอแคร์อร่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวมาลอง เอ่อ อะไรเนี่ย วุ้น วุ้นนะฮะ เดี๋ยวผมเอาช้อนแป๊บ ได้มาแล้วนะฮะ ลองวุ้นนะครับ จริงๆแล้วเราไม่น่าลองปาท่องโก๋จิ้มนมก่อนนะเมื่อกี้ หวานเลยรสชาติไอ้พวกนี้มันมันไม่ มันรู้สึกว่าจืดลงไปทันทีนะ โอเค อืม เฮ้ย อร่อยนะ เหมือนกินที่เมืองไทยเลย เนี่ย ตะโก้เนี่ย อืม อันนี้ให้สิบเหมือนกันนะ สิบเต็มสิบเลยครับ เออ อร่อย อร่อย ต่อมาครับ มาดู เอ่อ ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วกันนะครับ โอ้ แกะยากจังเนาะ โอเค โอ้โห กว่าจะแกะได้ โอ้โห อ๋อ ในอันนี้เขามีไอ้ ถั่ว เขาเรียกว่าอะไรวะ ถั่วแบบบังขาย <laughs> แล้วผมไม่ดูนะ ผม ผมเรียกไม่ถูกว่าถั่วอะไรนะครับ โรยด้วย เนี่ยฮะ นี่นะครับ ถั่วแบบเนี้ยโรยมาบนข้าวเหนียวด้วยนะฮะ ข้าวเหนียวก็ เริ่มจะแข็งนิดๆแล้ว เราต้องจริงๆเราต้องไปแต่เช้านะ ไม่เกินเที่ยงเนี่ยจะได้ของที่แบบ ใหม่ๆ เดี๋ยวลอง ลองมะม่วงก่อนนะฮะ ว่าจะหวานไหมนะ อืม เฮ้ยมะม่วงนี่ใช้ได้เลยนะ หวานนะ อืม อร่อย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 ฮะ ความหวานถ้าเทียบกับน้ำดอกไม้บ้านเรา อกล่องบ้านเรานะผมให้ ถ้าอกล่องเต็มสิบน้ำดอกไม้เต็มสิบอันนี้ผมให้ประมาณสักเจ็ด ถือว่าใช้ได้นะฮะ อืม อืม ข้าวเหนียวก็ยังไม่แข็งเท่าไหร่ฮะยังใช้ได้อร่อยฮะอร่อย อืม ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยผมอิ่มแล้วเนี่ย มันไม่ได้กินข้าวเลยนะ ก็ รีวิวกันพอหอมปากหอมคอนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะทยอยกินนะฮะ โอเคใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรอย่าลืมนะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้ย ฝากอีกทีนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ยังไม่กดนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ ทางช่อง YouTube นะฮะ โอ เยส นะครับใครยังไม่กด subscribe กดติดตามเข้าไปกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะบ๊ายบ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 าย อร่อยอร่อยอร่อย